สายควายงามพี่น้องเพชรเพชรยังก็คือเพชรอุบล
เพชรเพชรอีสาน
<laughs> ควายสายเพชรอีสานพี่น้องเอ้ย
<laughs> นั่น หูภาพมันติดไว้นั่น
เพชรอีสานนี่ครับเขาเจ้าผสมหลอดเป็นบ่กับแม่เฒ่านะ
ครับ ครับ
ครับตอนนี้สูงร้อยสี่สิบแล้วพี่น้องตอนนี้ ปีกว่าสี่สองปีแล้วเนาะ
ครับ
เอามาพัฒนาเอาเพิ่นหาหมื่นก็จะเอาเยือนว่าตัวเลือด หรือจะเอาหลายกว่านั้นอยู่
หามึง
พ้อกันอีกแล้วครับใช้ชีวิตสไตล์คนอีสาน มื้อนี้ช่องไทบึงกาฬพากินเที่ยวเล่น พาพี่พาน้องหาออกเลาะล่ะครับ เลาะถ่ายคลิปควายคอกบ้านๆนะครับพี่น้อง เพื่อเป็นการรณรงค์ส่งเสริม ให้พี่น้องหันมาเลี้ยงควายหลายขึ้นเนาะครับเนาะ นอกจากสิสร้างฐานะความเป็นอยู่ที่ดีแล้ว ก็ถือว่าซอยกันอนุรักษ์ การเลี้ยงควายครับ ให้ลูกให้หลานผู้เกิดใหม่วัยรุ่นได้เห็นนะครับพี่น้อง มื้อนี้ไปสอบถามพ่อตู้เลิศพี่น้องเพิ่นสิเปิดราคาควายสายเพชรเพชรอีสานพี่น้อง ถือแพงส่ำใดเข้าไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ เอาเราได้พ่อใหญ่เลิศมานี่ เออเอาเอาไม้ไว้จังซี่เด้ออย่าลืมเด้อเออประมาณนี้เด้อ
ครับครับ
เอาหันหน้ามาเข้ากล้องจักหน่อยเอาเดี๋ยวผมหันมาทางพี่ก่อน เตรียมกล้องพี่น้องเตรียมกล้อง มื้อนี้พาพี่น้องมา เยี่ยมยามนำข่าว พ่อตู้เลิศแสงไข่เด้อเนาะนามสกุล
ครับ
เพิ่นเลี้ยงควายพี่น้องบ่ได้มายามแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะพ่อใหญ่เลิศเนาะ
ครับผม
มาเบิ่งควายมาเบิ่งวิธีการเลี้ยงของเพิ่นพี่น้องเอ้าย่างเข้าไปข้างนี้หน่อยอันนี้มองล่างบ่นี่ข้างๆเจ้านี่ข้างล่างอย่างนี้ล่างบอกพี่น้องมาเนี่ยนี่เด้
ล่าง
นี่
ที่ใส่หญ้าใส่กล้วยครับ
ใส่เฟี้ยงบ่นี่ใส่หญ้าใส่ควายบ่นี่ไปย่างไปจังหน่อยไป
ใส่หญ้าย้ำฝนครับ
โอ้ยามฝนนี่เขาเขาต้องได้ใส่ล่างไว้บ่
ผมผมว่าแก่มามันเข้าบ่ได้ผมก็เอารถไปคือรถ
มันเละบ่ข้างในนี่
หัวหน้า บ่เละแล้วครับมัน ก็ปล่อยมันมากผมเอาหญ้าหญ้าไว้นี่ไม่กินเลยครับ
อืมน้องแล่นรถมานี่เขาก็หญ้าไว้นี่
ครับ ครับ
อันนี้เฉพาะหน้าฝน
ครับ
หน้าแล้งเขาก็เฮ็ดจังได๋บ่หน้าแล้งไป
เนาะ ปล่อยมันไปเลยมันบ่ได้เลี้ยงยากแล้วกล้วยผม
บ่ได้เกี่ยวหญ้าให้บ่หน้าแล้งนี่
หญ้าผมบ่ได้เกี่ยวใครเกี่ยวเลยไปเกี่ยวมาให้แต่แม่ลูกอ่อนแหล้วครับ
โอ้ไปย่างมาจังหน่อย เราเลี้ยงควายนี่บ่ต้องมีคอกมันบ่ค่อยเลย
ครับ
บ่มีคอกเลยพี่น้องนี่อยู่ป่าปามครับนี่ นี่เห็นบ่ครับป่าปาม
ปล่อยลงสงครามมื้อยามมื้อแลงก็มาอีกนะครับ
โอ้บานนี้หน้าแล้งเรานี่ปล่อยลงนะสงครามอยู่ฝั่งนี่ใกล้ๆกันนี่พี่น้องนี่ย่างไปยักสิบเมตรก็ตกแม่น้ำสงครามเลยเราก็ปล่อยลงไปมันเป็นถ้ำบ่คือสงครามนี่
เป็นห้วยซื่อๆเหรอครับ
ห้วยสงครามมองมีหญ้าก็หลายมองมีหองมีน้ำก็มีเห็นบ่
มันเดินแบบ เป็นเดิน หาดทรายมันก็เกิดหญ้าบักหลายเลย
ครับ
กินไปของมันนั่นละ
อยู่นี่เฮาปล่อยแล้วยามนี่เฮาไปไหลไล่เพิ่นมาบ่ยามน่ะ
บ่ครับมันมาเองครับ
โอ้ปล่อยออกจาก คอกเนี่ยตรงเนี้ย
ครับ
เพิ่นก็ย่างลงไปของเพิ่นเอง
ครับ
ยามแลงก็ขึ้นมาเอง
ขึ้นมาเอง
เฮาก็มาเอาเชือกผูกไว้จังซี่
เสียกมาปลูกปลูกไว้
โอ้เลี้ยงง่ายพี่น้อง เลี้ยงควายหน้าแล้งส่วนตัวแม่ลูกอ่อนเรานี่ก็ค่อยเกี่ยวหญ้าหญ้าขนหญ้าขาวมาให้แค่นั้น
ครับ
โอ้ง่ายเนาะเลี้ยงควายเนาะ
ง่ายอยู่ครับ
มันไปยากยามใดเว้ยเพิ่นเลย
ก็ว่าเรื่องผมนี่บ่ยากจะงามแล้ว
เลี้ยงควายนี่
ครับ
โอ้ง่ายตลอด
มันปล่อยได้มันบ่หนีคือเฮาเลี้ยงงัวเนาะ
โอ้ครับบ้านนี้นะเพิ่นเฮาก็มีมีเดิน
ครับ
มีเดินให้เพิ่นอยู่เดินกินหญ้าอยู่หั่น
ครับ
เอาเฟี้ยงเขาให้ยามใดเฟี้ยงบัดนี้หรือให้ตลอด
เพียงก็อยากเอาให้ก็ให้บ่อยากเอาให้ก็ผมก็บ่ให้แล้ว
แต่ละมื้อนั่นน่ะ
แต่ละมื้อ
ตามใจผู้เลี้ยง
ครับ
บ่ได้ตามใจควาย <laughs> มาเบิ่งแม่ แม่ลูกอ่อนแล้วเอาถือถือไปวัดเบิ่งสูงบันไดของเราตัวนี้ได้มากในตาตาเลือดนี่
เอ้ย
นี่ตัวแม่ลูกอ่อนนี่
ตัวนี้ก็ ซื้อมาจากกัน มีแว่เด้
มีแว่แว่แว่พ่อใหญ่ได้คือพ่อใหญ่
ครับ แว่ แว่บ้านจากนะครับ
ทองแดงนี่บ่ โอ้ผมบ่เป็นสูงร้อยสี่สิบอยู่ที่วัดหน้าเอิกให้เพิ่นให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนี่ยเข้าไปได้อยู่ตัว
ได้อยู่ครับ
เอาค่อยๆลอยลองเบิ่ง
ลอย ลอยลอยยัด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 โอ้ยัดยัด
เออ
ยัดยัดยัดเบิ่งเบิ่งวัดวัดเบิ่งยัด
อ่าวัดความสูงคือนางงาม ร้อยสี่สิบพี่น้องตัวนี้ อ่าโอเคตัวเลิศ วัดซื้อมานี่ดนมาไหนนี่ค่อยได้น้องในลูกนี่น้ำเฮานี่
ผมก็ซื้อมา ตอนที่ ผมบอกสู่หัวหน้าฟัง
บ่มันเป็นเป็นแม่ม่านแม่นบ่
สะ ครับ สามตัวผมซื้อน้ำเพิ่นเจ็ดหมื่นเลย
สามตัวตัวนี้มีท้องบ่ตอนเฮาเอามานี่
ครับ คิดว่าจะมีอยู่ครับ
ตอนนั้นว่าต่อไป
เพราะว่ามันไล่เบิ่งแล้ว มันสิทับมาแต่น้ำเพิ่นพุ่นละ
เออได้เฮามาอยู่นำเฮาถึงหกเดือนยัง
ถึงแล้วครับ
ประมาณหกเดือนแต่บ่ถึงปี
ครับ
โอ้ครับเอานี่ตัวแรกพี่น้อง
นั่นตัวลูกมันครับตัวลูกติดมา ตัวขาว
เออ เออเดี๋ยวค่อยย่างไปเบิ่งเอาเบิ่งเบิ่งตัวนี้ก่อนเป็นจังไดมาจังไดตัวนี้
ขาวหันหน้ามา ครับ
นี่น้อยๆบักเทิกน้อยบ่นี่ เห็นไหม นี่คือควายตู้จักหน่อยบ่
แม่ครับตู้
ตู้เมียบ่แม่นมีท้องคือกันบ่นี่ก็ได้
ครับ ครับคือบ้านนี่มีลำตู้นี่
ครับเอาหลอนพ่อเพิ่นทางใดบัดนี้มาทับ โอ้ตัวอยู่นี่
ครับ
คนละพ่อคนละเมียตัว
คนละพ่อละแม่
บ่ตัวใดที่ว่าเอาควายงามมาทับแล้วบ่ติด
แม่ออกลูกกันลูกก็ลั่งกันขาวๆครับ
บ่แม่อันอันมีปอก
แม่ออกเขา
โอ้ทับแล้วบ่ติดเนาะ
ครับ
เสียเงินถิ่มเท่าใดล่ะบ่นี้เลย
สามพันครับ
สามพัน พ่อได้แล้วตอนนั้นเขาบอกว่าหมอผสมเทียม
เพราะว่าเก้าเจริญแล้วบ่ได้เลย
เออบ่ติดนี่พี่น้องมันทับ สามพัน ส่วนทางบ้านม่วงเนาะบ้านเฮาเนาะอำเภอบ้านม่วงทับ
ครับ
สามพัน ทับแล้วบ่ติดเขาบ่มาทับให้อีกบ่ หรือทับสามเที่ยพุ่น
มาอยู่ครับมาแต่ว่าเขาก็ขอเงินค่ารถเขาเทียละ
<laughs> เที่ยละเท่าไหร่
มันรู้ตัวรู้อะไรผมก็เลยบ่รับไรเลย
<laughs> ขอแต่ค่าน้ำมันเที่ยแรกน่ะ
ครับ
สามพัน บ่ขอ
ครับ
ต่อมานี่สองร้อยหรือสามร้อยค่าน้ำมัน
เทียละสามร้อยครับ
สามร้อยจักเที่ยสองเที่ยหรือเที่ยเดียว
สองเที่ยเราจะมาได้เงินเพิ่มไปอีกเป็นสามพันหก
สองเที่ย บ่ติดพี่น้อง สามพันหก เอาไปย่างต่อเฮามาเบิ่งบักเถิกจังเอาตัวนี้เอาตัวนี้ก่อนบอก
นี่ก็ตู้คู่ตัวนี้แหละครับ
ไปได้มานำกันบ่
ได้มาน้ำกันครับ
บ่ได้มาแต่ทางไหน
น้ำ น้ำหอยซ่าน
โอ้พอซ่านเอามาให้
ครับ
พอซ่านทั้งบ้านม่วงกัน
เงาเลยตู้นี่
ตัวนี้โอ้ยบ่แม่นร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบได้นี่เนาะ
ครับ ครับ
นี่ก็ตัวแม่คือกัน
ครับเมียด้วยกัน
ซื้อลายมันได้คู่นี่
คู่นี่ซื้อน้ำพอซ่าน สามหมื่นกว่าบาทครับ
โอ้ยซื้อมาโดนมาเลยแล้วคือสิ
ดุนเหรอครับ
โอ้แต่โดนแล้วตั้งแต่มันน้อยๆอยู่พุ่นน่ะ
ครับ ครับ
อ๋อ ตอนนี้แต่ละตัวนี่ก็ตกประมาณ สองหมื่นแปดพัน
ครับ
มีเหาก็ว่าฉีดยาให้เพิ่นแน่นี่ ยาถ่ายพยาธิเพิ่นแน่นี่ พอเลิศ
ครับ
ฉีดให้เด้อ
มีมีทุกตัวเลยครับ
มีทุกตัวฉีดด้วย
ครับ
ไอโวเมกเอฟ แปลเบิ่งตัวผู้บัดนี้นะตัวผู้อยู่ไหนตัวผู้เจ้านี่อยู่นี่
ตัวผู้ ตัวผู้นี่ก็ซื้อมาตอนน้ำพอสร้างด้วยกัน
โอ้
ทั้งสองผู้
โอ้สองตัวเลยบ่ตัวผู้เจ้านี่
ครับ ผู้สอง
บ่ปล่อยบ่คือเห็นมันสิบ่ชนกันบ่ถ้าควายตัวใดตัวหนึงเป็นสัตว์ บ่ชนกัน บ่เอาตัวเดียวไว้ครับพอตัวนึงก็เอาใส่กระเป๋าเงินรถนี่ ตัวนี้ซื้อหลายไหนเด็กคู่คู่นี่หรือซื้อมาแต่ละตัว
ซ้ำกัน
เท่าใด
สองสองหมื่นกว่าคือกันแหละ
เอากับซุมนั้น
ครับ
แต่ละตัวนั่นนะ
ครับ
โอ้แต่ว่ามันก็หนาดีเนาะ หนาดีเนาะแม่นบ่ สูงสูงร้อยร้อยสี่สิบพี่น้องนี่ ถึงบ่เฮาวัดพี่น้องเพิ่นเบิ่งนี่ไม่ไกลยี่สิบพี่น้องเลย
เดี๋ยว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 นะ
หยุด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 
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
โอ้ย เอาตัวนั้นก็ได้ไปตัวนั้นโอ้ตัวนั้นมากดีไว้นี่
ตัวน้อย ตัวน้อยมัน
ฮะมันไก่มันบ่ได้เด้เฮ็ดจังได
ตัวตัวน้อย เอาละได้อยู่ดอกเดี๋ยวผมจับเสียงก่อน
เอาค่อยๆใจเย็นเย็นเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวเวลาแล้ว
อยู่ประมาณสองปีสิหาสามปีได้แน่เบิ่งนี่เนาะ
ครับ
ซัวได้สี่ห้าปีเป็นอันนี้ได้
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยศลูกยศยศ เออตั้งเลยก็ได้เดี๋ยวผมจะแนมมึงเอาดอก ตึ๊บ เกือบร้อยสี่สิบร้อยสามแปด ร้อยสามแปดพี่น้องแล้วมีตัวผู้อยู่สองตัว ตอนนี้ยังไม่คิดว่าสิปล่อย
นี่ตัวผมที่เขามาเอาครับ
มาเบิ่งตัวนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปทางนั้นมาเอาตั้งปีก่อนเฮาตัวนี้เลยมานำกันวันนี้
ครับมาน้ำกันครับตัวนี้ครับ
อืมตัวนี้ก็ทุ่งสีใหญ่คือกันเนี่ยนี่เนาะ
ครับ
มาดงามเนาะ
ครับ
สองปีกว่า
ครับ
อ่าเบิ่งตัวนี้ก่อนบาดนี้
เบื้องตัวที่ ทับ อันผสมเทียมได้แล้วครับมีตัวเดียวแล้ว
หืมผสมได้แล้วบ่
ครับ
เฮ้ยตัวใดผสมได้
นี่แล้วตัวนี้แล้วครับ
แม่นางนี่บ่
ครับ
หมอเก่าบ่หรือหมอคนละคน
ที่อัน อัน หน้าผมติด บักอันยังก็ละบักเพชรอีสานครับ
โอ้เพิ่นเลยมาทับให้ หมอบุญมีบ่หรือหมอใดซื้อแล้ว
หมอ หน้าบดงเปื่อยหมอยังก็ละ
บ้านดงเปื่อยบ่
ครับ
ทับเท่าใดเพิ่นนี่
เพิ่นนี่
ครับ
ทับพันหา
พันหาพ่อได้บาทนี่
พ่อเพชรอีสาน
โอ้หมายถึงว่าพอพันเพิ่นน่ะเพชรอีสาน
ครับ
พันหาเนาะ
ครับ
ได้เท่าใดได้ยักเดือนแล้วนี่ ท้องมันน่ะได้ได้จักเดือนแล้ว
บ่เด้ มันบ่ทันทับเด้หัวหน้า
เนี่ยตัวได้ทับซะนะ
บ่ลูกมันนี่ไหม
โอ้
โตมันนี่ไหมครับ
โอ้ตัว
ครับ
ตัวเพิ่นนี่คือลูกเพชรอีสาน
ครับ ครับ
โอ้ยก็ว่าเสเนี่ยเนาะตัวนี้แม่นางนี่ก็สิสองปี ก็สูงได้แล้วพอเลิศลองวัดจังหน่อยดู
เออ สองปี สูง
ลองวัดให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งโอ้มาเที่ยวนี้พอเลิศเราพัฒนาสายพันธุ์พี่น้องมีแต่ตัวร้อยสี่สิบ
ครับ
ร้อยสามสิบห้าขึ้น ตั้งซื่อก็ได้ สูงไว้เพิ่นนี่เนาะโอ้ลูกเพชรอีสานเนาะติ
ครับ แล้วลูกที่เท่านั่นล่ะ
อืม
ครับ ยอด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 อะไร
ลูกอีเฒ่านี่ก็ผสม
ครับ
อันเพิ่นนี่เป็นลูกอีเฒ่าเฮานี่แม่นบ่
ครับ
นี่แม่เฒ่าเพิ่นพี่น้องนี่
สูงสูงกว่าหมู่อยู่เพิ่น
นะครับนี่แม่เฒ่าเพิ่น สูงกว่าหมู่อ้าว
ครับ ยอดยอดอะไรยอด ยอด
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งจังหน่อย ตั้งไว้เลยก็ได้พอเลิศ
ยอด
มาร้อยสี่สิบ
ครับ
โอเคโอเค ร้อยสี่สิบพี่น้อง สองปีเนาะพอเลิศเนาะ
ครับ
ยังยังเป็นสาวซ้ำน้อยอยู่ว่าต่อไป
ครับ
ร้อยยังน้อยก็สิทับแล้วมั้งนี่เนาะ
ครับ
โอ้เราพัฒนาขึ้น
อันตัวผู้น้ำน้ำดมมันเลยเหรอหัวหน้าบางมือ
ครับ ตัวผู้สองตัวกับน้ำดมอยู่
ครับ
แต่ว่าจักสิยังไดคนก็บ่เห็น
คนก็บ่เห็นเราปล่อยไปเลย
เพราะว่ามันไปน้ำกันเนาะ
ว่าผมบ่ได้นำมันเด้อกล้วยคู่มือผมปล่อยไปเลย
ครับ
จังหน่อยสวยแน่ก็ไปปล่อยลงสุขามแล้วนี่
เนี่ยพี่น้องเดี๋ยวไอพี่น้องกันเบิ่งนี่แม่น้ำสงครามพี่น้องนี่นี่เมียนไว้เด้อครับนี่มันมีติดก่อไฟก็เลยถ่ายพี่น้องบ่เห็น
ครับ
บางมอง
คันคันมันไปทางใต้นี่ก็สิไปฮอดสะพานบ้านหัวจากมันก็กลับแล้วครับ คันขึ้นไปทางเทิงก็ฮอดบังกกหล่องก็กลับแล้ว
อ๋อ โอ้อิ่มแล้วก็กลับเลย
ครับ
เลี้ยงง่ายบ่พี่น้องเลี้ยงควายปล่อยลงแม่น้ำสงครามนี่ครับมันมีมันมีทรายเนาะทรายขึ้นมาแล้วมีหญ้าขึ้นมาเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีน้ำให้เล่นพร้อม
มึงหัวหน้าเนี่ยมึงมันหยามันเกิด
ครับ หญ้ายุกแต่ฟังพี่น้องพุ่น บ่ว่าพี่น้องเห็นบ่พุ่นนะครับแต่ฟังนี่ครับนี่เรื่องพุ่นฟังทั้งนั้นแน่ฟังทั้งนี้แน่เนาะ อันนี้เราก็ไฟมาปลูกย่านดินมันพังเนาะพอเลิศเนาะ
เออ ครับ
เวลาสงครามขึ้นมาถ่วมเอาน้ำเฮานี่
บ่แล้วครับ
บ่ถึงเลยแม่นบ่
ครับ
โอ้ นี่หมองเลี้ยงเราพี่น้อง
หมอ มองผมเอาไว้นี่มันก็บ่ฮู้จื้นพร้อมเด้ครับ
เออมันสูงหม่องนี้มันสูงเนาะมันโน่น
มันเป็นทรายมันอันฝนตกมันก็ไหลหนีฝนตกก็ไหลหนีก็อยู่สภาพจังซี่ยามฝนก็ได้
ครับ ครับ เราก็ปลูก เลี้ยงอยู่น้ำปลาปามเรานี่แหละเอาเอาแม่เฒ่านี่ว่าจังไดบัดมาต่อแม่เฒ่าพี่น้อง
แม่เฒ่านี่
เลี้ยงมาโดนไหมแม่เฒ่าเจ้านี่
โอ้ย เดี๋ยวผมไล่เบิ่งก่อน
เจ็ดปีห้าปี
บ่เลย หลายกว่าหั่นเด้
โอ้เป็นสิบพุ่นน่ะมาตีมาอยู่น้ำเจ้าเนี่ย
ครับ ครับ
โอ้มาไปวัดให้พี่น้องคนเบิ่งเนี่ยนี่ก็ร้อยสี่สิบนี่แต่อันมีเหาพญเลิศเจ้าเอายาพยาธิเด้อมาฉีดให้เพิ่นฉีดใต้ผิวหนัง
ครับครับอย่าอย่าอย่าให้เฒ่ายัดยัดอย่าลูกยัดยัดยัดอย่าเฒ่ายัดยัด
ร้อยสี่สิบอยู่ โอเคแล้วละร้อยสี่สิบ วัดได้อยู่
ครับ
โอ้มีแต่แม่ อับอับเลยของเราบ้านี้เอามาตัวนี้เอามาพี่เนี่ย นี่ขนมันสิฟูๆจังซี่ขนที่มันเป็นที่ตื้อค่อยหน่อย
ครับ
เวลาเราไปปล่อยน้ำแม่น้ำสงครามแม่นบ่ครับมันจะมีพยาธิขึ้นมาอยู่ยอดหญ้า
นี่ล่ะอันที่
เขาปล่อยแต่เช้านะ
ที่
ตัวนี้เป็นจังไดเพิ่นตัวนี้เพิ่นนี่มาจังไดเป็นจังได
เพิ่นนี่ไปซื้อมา บ้านยังก็ อืมเพียมบ้านเราทั้งหลังไหมหัวหน้า
โอ้ผมบ่ฮู้เด้ผมบ้านเราทั้งหลังโซนทั้งพุ่นแหละเนาะเท่าใดเจ้าซื้อมาจากตัวนี้
ซื้อว่า สี่สิบห้า
ตัวนี้สี่สิบห้า
ครับ
มันได้ลูกจักจักลูกแล้วน้ำเฮานี่
มันได้ละได้ลูกหนึงนี่เลย
ว่าแต่ได้ลูกเดียว
ครับที่ย่างไปขาวๆนี่
อ๋อบ่แม่นมันทับแล้วบ่ลูกใหญ่แล้วเด้
ทับแล้ว
ทับแล้วมีท้องเลยนี่เนาะ
ครับบักนั้นมาทับมันล่ะ
เออบักเทิกนั่นแหละมันมีบักเทิกในคอกเรียบร้อยเลย
ครับ ทับแล้วแม่น
ครับ มันก็ดีอย่างเนาะ
ครับ
เฮาเลี้ยงควายแบบบ้านๆเนาะพี่เหลือเนาะเฮาบ่ได้อันควายงามกับเจ้าเฮาก็ปล่อยไปจังซี่แหละเนาะ
ครับ ว่าอย่างนี้แล้วครับ
อันตัวใดพอพัฒนาได้ก็พัฒนาไป ตัวใดบ่
แต่ก็อยากได้อยู่ดอกก็อยากหาอยู่
แบบนี้เด้เพชรอุบลเจ้านี่เด้
ครับ
โอเคเลยเด้นี่
ครับ
ให้มันให้มันใหญ่กว่านี้เล็กน้อยเอาเบิ่มมาใส่ขายควมละแสนแล้วนี่อันนี้ก็ร้อยสี่สิบแล้วนี่
ครับ ครับ
แม่นบ่ล่ะชั่วเวลานั้นมันก็จะร้อยสี่ห้า สี่สามแม่นบ่ล่ะมีลูกขึ้นมาน่ะ
มัน ครับ
ลูกที่สามเพิ่นมันค่อยสิเต็มที่ อันแล้วที่ว่าจะขายอีกห้าหมื่นตัวใดซั่นที่ว่าห้อง
นี่แล้วแม่นี่แล้วมาให้
โอ้แม่นี่พี่น้องแม่นางฮะ
ครับ ครับ
เขาให้เท่าใดก็
ห้าหมื่น
บ่เจ้าสิเอาห้าหมื่นแต่ว่าเขาให้เจ้าเท่าใด
มันว่าหลุดห้าหมื่นจักหน่อย บ่ พอ
อืม
หลุดให้ลูกแน่มันบอกว่าจังซี่ผมก็เลยว่า ถ้าถามลูกผมก่อนซั่นดอก
ครับเอาเบอร์โทรถิ่มไว้นะคะในห้อยหรือว่าพี่น้องที่จะเอาไปพัฒนาต่อสายควายงามพี่น้องเพชรเพชรยังก็คือ เพชรอุบล
เพชร เพชรอีสาน
<laughs> ควายสายเพชรอีสานพี่น้องเอ้ย
<laughs> นั่น หูภาพมันติดไว้นั่น
<laughs> เพชรอีสานนี่ครับเขาเจ้าผสมหลอดแม่นบ่กับแม่เฒ่านะ
ครับ ครับ
ครับตอนนี้สูงร้อยสี่สิบแล้วพี่น้องตอนนี้ ปีกว่าสิสองปีแล้วเนาะ
ครับ
เอามาพัฒนาเอาเพิ่นห้าหมื่นก็จะเอาเยือนบ่ตุเลิศ หรือจะเอาหลายกว่านั้นอยู่
หาหมื่นก็เอา
เออห้าหมื่นก็เอาพี่น้องนี่
ครับ
สูงร้อยสี่สิบปีกว่า ถ้าพี่น้องสิมาเอาน้ำเหล้าเอาบ้านเฮาบ้านบ้านหยังก็บอกพี่น้องนะถ่ายถ่ายคลิปบ้าน
เราสมบูรณ์ครับ
บ้านเราสมบูรณ์ตำบล
หมู่ท้องไต้
ตำบลดงหม้อทองใต้อำเภอบ้านม่วง
ครับ
จังหวัดสกลนครเบอร์โทรศัพท์ตุเลิศจำได้บ่
โอ้เบอร์โทรศัพท์ <laughs> ตลาดครับไม่ย่าเห็นแล้ว
มีแต่ของร้าน พี่น้องก็ขี่มาสอบถามมาเด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้ผมกับตุเลิศอำลาพระจ่าไปก่อนครับพอไม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับตุเลิศครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ